ใกล้ชายแดนนี้เองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฉลยกันเลยนะฮะวัดป่าหนองหล่ม นะครับ เป็นวัดที่หลวงปู่หมุนนะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่หมุนนะท่านธุดงค์แล้วก็มาสร้างเป็น ริเริ่มจาก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะผมพาผู้ชมมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็บรรยากาศนี่นะเป็นที่วัดนะครับวัดที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงด้วยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หมุนด้วยนะครับอยู่ที่วัดป่าหนองหล่มเนี่ยรถคันนี้นะที่หลวงปู่สวงท่านใช้ประจำนะลูกศิษย์ลูกหาอย่างพระอาจารย์ขวัญพระอาจารย์จ่อยนะเป็นลูกศิษย์ตัวจริงน่าจะมีภาพอยู่เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมรถคันนี้ที่ไปไหนแล้วปู่สวงไปไปทุกที่ไปทุกทางนะฮะนี่แหละเทวดาเดินดินจากหลวงปู่สวงนะเรามาเปิดตำนานเรื่องตำนานของหลวงปู่สวงนะจะเป็นภาพยนตร์ก็ดีจะเป็นเพลงแหล่นะท่านผู้ชมนะนี่คือบรรยากาศจริงๆรถจริงๆนะที่เห็นใน YouTube นะฮะหลายคลิปใน YouTube ก็มีเยอะนะฮะเรื่องกับรถคันนี้ถ่ายถ่ายนี่รถอย่างนี้ยังอยู่จริงนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะผมพามาเจาะพามาดูหลวงปู่นะนี่กระถานี้นี่เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะเดี๋ยวผม อันนี้เป็นว่าวนะอันนี้เป็นรถนะครับอันนี้เป็นรถหลวงปู่นี่ทะเบียนนะสองหนึ่ง สามหนึ่ง เอ่อสองหนึ่งสามหนึ่งนะฮะที่ท่านใช้ประจำนะฮะอย่างนี้นะฮะ รถนี้เขามาเกยตื้นไหมนะขอใช้ประจำเลยนะฮะรถนี้เป็นสภาพที่วิ่งได้นะหลวงพ่อเคยใช้ประจำนะครับ นะใครเคยเห็นใน YouTube แล้วนี่แหละรถจริงตัวจริงเสียงจริงไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับรถอยู่ในภาพนู้นก็มีเป็นภาพนะท่านผู้ชมนี่เป็นภาพหลวงปู่นะฮะนี่พระอาจารย์ขวัญนี่พระอาจารย์จ่อยแล้วนี่หลวงปู่สวงนะครับท่านผู้ชมที่เคยเห็นใน YouTube คือรถคันนี้ เออนี่สวรรค์มีตานี่นี่คือรถคันนี้นะที่ปู่นั่งประจำหลวงปู่เนาะเออเราทำหนังทำอะไรนี่คือเราเจาะข้อมูลจริงพื้นที่จริงเห็นภาพจริงๆกันนะผู้ชมเดี๋ยวไปดูในตัวรถกันเดี๋ยวผมพาไปนะครับเนี่ยนะฮะจะเป็นรถนะฮะอ่าเนี่ยนี่ฮะประตูอย่างนี้นะครับ เป็นตำแหน่งของหลวงปู่สวงนะฮะนี่ นะครับท่านเคยอยู่อาศัยอยู่นะฮะนี่ป้ายรถยังอยู่อยู่เลยปู่สวงนะฮะ นี่นะฮะยังวิ่งได้นะฮะปู่นี่ขอดูหน่อยเนี่ยปู่นั่งประจำนะเมื่อสมัยอดีต นะครับ เนี่ยปู่นี่ฮะเราเจาะลึกนะฮะ มีหมดนะฮะนี่เป็นรถเก่าแก่นะหลวงปู่ใช้ประจำขอบารมีหลวงปู่ ใช้ได้ปกตินะฮะ นี่อนุรักษ์ไว้นะครับเป็นแถวตำนาน ของหลวงปู่สวงนะครับ ครับอันนี้เป็นรถนะฮะหลวงพ่อนะฮะที่เดินโดยรอบนะครับท่านผู้ชม แล้วเนี่ยนะฮะเนี่ยรถจริงๆแท้จริงที่หลวงปู่สวงเนี่ยปู่สวงท่านใช้ รถประจำตำแหน่งท่านเลยนะฮะจะมี ลุงชัยเขาขับนะลุงศาสตร์นะฮะสารวัตรกำนันที่เขาไปด้วยกันนะฮะจนไปถึงสิ้นบุญเลยนะฮะ ท่านละสังขารเลยรถคันนี้บรรทุกมาตอนละสังขารต่างๆเนี่ยนี่ ยังวิ่งได้เปิดประตูได้เนี่ยนะฮะ หลวงปู่เขาจะนั่งอยู่นี่แหละฮะในภาพทั้ง YouTube ต่างๆที่เห็นอยู่นะ นี่คือรถจริงๆนะครับผู้ชมนี่คือตำนานหลวงปู่สวง ที่หาชมยากและเป็นเรื่องจริงๆรถจริงๆหาไม่มีฮะที่อื่นก็ไม่มีนะครับต้องมาที่นี่ที่เดียวนะครับของแท้ของจริงนะครับ วันนี้นะบันทึกตำนานแดน
แต่ต้นเลยนะที่รู้รู้จักหลวงปู่สวงเมื่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คือคนสมัยตอนปี สี่สิบสาม เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สวงไปกราบไปไหว้แล้วก็มาแวะผ่าน วัดป่าหนองหล่มก็มาแวะกราบหลวงปู่หมุน ก็มาเล่าประสบการณ์ต่างๆของหลวงปู่สวงให้ฟัง เราก็ ศรัทธาท่านแล้วก็มีโอกาสได้ไปกราบที่ ที่บ้านละลมที่กระท่อม เสร็จปุ๊บพอได้กราบประมาณเดือนมกราพอกราบเสร็จเรามีงานพุทธาภิเษกเมื่อสักปี ช่วงปีสี่สามของเดือนเมษาเสาห้า ทำวัตถุมงคล ก็ได้มีความศรัทธาในตัวท่านอยู่แล้วก็ได้บอก ของคนขับรถคือกำนันชัย ขอนิมนต์หลวงปู่สวงมามาร่วมพุทธาภิเษกงานหน่อย ตอนนั้นที่ไปนะจากบ้านละลมท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้นเกิดหนีขึ้นไปอยู่บนเขาพนมดงรักกลางคืน ฝนก็ตกทางก็ไปลำบาก คนขับรถก็บอกเอ้าไปก็ไปไปพอไปเสร็จปุ๊บ ตอนไปนิมนต์ท่านนะเป็นกลางคืนท่านก็นอนผิงไฟอยู่ แต่เราก็บอกกับ โยมชัยก็บอกว่าให้พาไปหน่อย พาไปหน่อยนะเพราะว่าเราศรัทธาหลวงปู่สวงท่านได้ยินกิตติศัพท์มานาน เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าจะนิมนต์หลวงปู่สวงถ้าจะพาไปเนี่ยต้องพาไปล่วงหน้าสักสองวัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านชี้ไปทางอื่นเนี่ยเราต้องไปตามท่านก่อน แต่พอท่านหลับหรือท่านอะไรเนี่ย ก็ค่อยวกกลับมา ในวันที่แปดมีงานพุทธาภิเษกแต่ท่านออกจาก บ้านละลมเนี่ยประมาณสองวันจริงๆ ถ้าว่าพอออกมาจากทางใหญ่ทางทางเส้นสี่สิบ ยี่สิบสี่ก็ท่านก็ชี้ขึ้นทางอุบลไปเลย ก็วกกลับมากว่าจะถึง ประมาณตีสอง ประมาณตีสองมาถึงที่วัดป่าหนองหล่ม ผมชัยแกก็โทรมาบอกอาจารย์ ไอ้ก่อไฟนะหลวงปู่สวงจะไปแล้วก็มาถึงก็ก่อไฟเรียบร้อย มาถึงคนมารอเฝ้าหลวงปู่สวงเยอะหลายคนตอนนั้นมางานพุทธาภิเษกด้วยปลูกกันมา แล้วก็ ก่อกองไฟเสร็จปุ๊บ แล้วก็โยงสายสิญจน์จากข้างบนวิหารมาให้ท่าน ที่ข้างล่างนั่งอยู่หน้ารถ อย่างภาพภาพที่เห็นเนี่ยงานพุทธาภิเษก ในงานวันนั้นก็ดึงสายสิญจน์มาให้ท่านอธิษฐานจิต แล้วก็ ท่านก็โยนสายสิญจน์เข้ากองไฟธูปเทียนหมอนอะไรก็โยนเข้ากองไฟหมด แล้วก็บอกโอ้พอลูกศิษย์ก็แย่งกันใหญ่สายสิญจน์พอรุ่งเช้ามาเนี่ย ถ่านเทินกองไฟขี้เถ้าขี้เถ้าไม่เหลือเลย แย่งกันไปทำวัตถุมงคล ที่ได้ยินบอกว่ากสิณหลวงปู่สวงเนี่ยเอาไปทำมวลสารพระอะไรต่างๆก็ศักดิ์สิทธิ์ น่าดู ทีนี้สืบเนื่องมา ก็ การเวลาต่อมาก็ เมื่อสัก ประมาณปีห้าแปดละอยากจะอยู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ว่าอยากจะได้รถหลวงปู่สวง มาเป็นที่สักการะบูชาก็ไปหาโยมชัย ไปหาโยมชัยเนี่ยพอไปถึงคนขับก็บอก อาจารย์อยู่อำเภออะไร เอ๊ะอำเภออะไรนึกขับใครขับขา อยู่ขู่ขันมันก็ไปขู่ขันเอ้ามันไม่ใช่เนี่ยมันผิดอำเภอมันเป็นสังขะ ก็ต้องกลับมา คนร่วมนั่งรถร่วมไปก็ก็ฝันเห็นในรถนั่งไป เอ๊ะฝันเห็นซุ้มประตูหลวงปู่สวงสงสัยจะต้องไปบอกไปกล่าวท่านก่อนละมั้ง บอก บอกโอ้ยไม่เป็นไรนะบอกที่ไหนก็ได้จุดธูปบอกที่ไหนก็ได้ พอไปเสร็จผิดอำเภอเลย พอผิดอำเภอ กลับไปก็กลับมาหาโยมชัยก็เหมือนกับจะได้เหมือนกับจะให้เหมือนกับให้รถก็ไม่ได้พอไม่ได้ก็กลับมา กลับมาถึงประโคนชัยมาบ้านกวดมาเข้าปั๊มปตท พอเข้าปั๊มปตทเสร็จปุ๊บขาออกเนี่ย เส้นทางนี้เราเราไปเรามาประมาณยี่สิบรอบแล้วไม่มีปัญหา แต่พอมาวันนั้นน่ะพอรถเข้าปั๊มเสร็จปุ๊บพอขาออกคนขับนี่เป็นงงๆไม่รู้จะไปซ้ายไปขวา ออกซ้ายเหมือนเดิมคือกลับขึ้นประโคนชัยบุรีรัมย์ อ้อมไปอีกเป็นร้อยๆกิโล ผมโอ้สงสัยเราไม่ได้บอกกล่าวท่านหลวงปู่สวงแล้วเนี่ย ทางไม่น่าหลงเลยก็ก็หลงได้ ก็เลยกลับไปมารอบที่สองอีกคงไปบอกไปกล่าว ไปที่วัด ไผ่พัฒนาไปบอกกล่าว กับท่านจุดธูปอธิษฐานจิตว่าขอ ขอรถที่หลวงปู่ใช้เนี่ยเป็นที่ระลึก ให้ลูกให้หลานได้มาบูชาที่ สถานที่แห่งนี้ ก็ไปก็ไปกราบไปขอไปลอดโลงอธิษฐาน ไปเสร็จปุ๊บง่ายเลยบอกว่าเดี๋ยวผมจัดการให้ ให้บอกโยมชัยโยมชัยก็ ทั้งๆที่ดูจะจะยากนะทำไปทำมาเนี่ย ถึงเวลาละวันนั้นไม่ได้ วันนั้นไม่ได้แต่ แต่พอ พอถึงเวลาเนี่ยขับรถมาส่งเองแล้วก็ไม่บอกด้วย ไม่บอกด้วยว่าจะขับรถมาส่ง พอถึงเอ้ารถมาได้ยังไงนะบอกเอ้าโยมชัยไม่บอกก่อนแล้วว่า ว่ารถจะมา บอกโอ้ยหลวงปู่สวงไปตีตาผมบังคับผมนี่ให้มาส่งรถนี่ ไม่เห็นทางเลยนี่ทำไมอ่ะ ไม่ไปส่งเขาสักทีรับปากเขาแล้วไม่มาส่งสักที ก็เลย ไม่มาส่งนี่แหละเป็นสาเหตุว่าโอ้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะหลวงปู่ ลูกศิษย์ลูกหาก็ขอ ขอประทานอภัยโทษกราบขอขมาด้วยว่าลูกศิษย์คิด ไม่ละเอียดพอเขานำไปกราบขอขมาลาโทษท่าน รถนี่มาเลยหลวงปู่สวงไปบังคับ ให้โยมชัยขับรถมาส่งเอง นี่แหละคือความศักดิ์สิทธิ์ที่ที่เห็นได้ได้ชัดเจน เจริญพร
เอ่อตอนนี้ฮะ แล้วเหรียญที่มาปลุกเสกเอ่อที่กับหลวงปู่สวงที่ที่เนี่ยที่พระอาจารย์อยู่เนี่ยรุ่นไหนครับ
อ๋อรุ่นนั้นเขาเรียกว่าเสาห้ามหาเศรษฐีปีสี่สาม ก็มีดวงเศรษฐีมี รวยรวยมีสามมาเรียกมหามหาเศรษฐีเสาห้านะเสกที่วัดป่าหนองหล่มเนี่ยวันที่แปดเขาเรียกว่าเป็นเสาห้าวันที่แปดเมษายนนะเรียกว่ารุ่นยิ้มรับทรัพย์เมื่อปีห้าห้า
ปีสี่
ก็นิมนต์ลูกสาสายลูกลูกศิษย์หลวงปู่มามีหลวงพ่อประโยคเหรียญหล่อหลวงปู่สวง เป็น ผ้ายันเป็นอะไรเงี้ยมีอยู่นะเหรียญพอเขาเรียกว่ายิ้มรับเป็นหลวงปู่หมุนยืนยืนเล็กๆออกรุ่นนั้นเป็นเป็นยืนเล็กๆยืนเล็กแล้วก็เหรียญหลวงปู่สวงนี่เป็น เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนี่เป็นรูปรูปยืนเล็กๆอ๋อภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ภาพรถหลวงปู่สวงที่มางานพุทธาภิเษกวันที่แปด เมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กำลังตอนนี้มาถึงใหม่ๆก็ก่อกองไฟก็ มีการโยนกองไฟธูปเทียนอะไรสายสงสายสิญจน์ที่อธิษฐานจิตเสร็จก็กองไฟเลย คนตกใจบอกพอโยนเข้ากองไฟเอ๊ะไฟไม่ไหม้สายสิญจน์ก็ศรัทธากันใหญ่ ขี้เถ้าและอะไรทั้งหลายเนี่ยไม่เหลือเลยพอตกเช้ามา ขี้เถ้าขี้ถ่านอะไรไม่เหลือไปทำกสิณไฟหมดเลย มีคนศรัทธานะนี่แหละหลวงปู่สวงตอนที่ปีห้าห้าเรียกว่ายิ้มรับทรัพย์ก็ได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นมีเหรียญหลวงปู่หมุน แล้วก็เหรียญหลวงปู่สวง ให้บรรดาลูกศิษย์ได้กราบไหว้บูชาเอาไปของสักการะกันก็ทำมารุ่นปีห้าห้าแต่เรียกว่ายิ้มรับทรัพย์ เดี๋ยวจะพาไปดูอยู่ที่ตู้จำหน่ายวัตถุมงคลมีวัตถุมงคลให้บูชาอยู่จ้ะ รูปเหมือนเก้านิ้วชักยัน หลวงปู่ชักยันอันนี้ห้านิ้วอันนี้สามนิ้ว ให้คนได้บูชาเพื่อจะร่วมสมทบทุนเพื่อจะ หล่อหลวงปู่องค์ใหญ่ ในวันที่สามสิบแต่วันนี้พุทธาภิเษกวันที่หนึ่งกรกฎาคม ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านมาร่วมบูชาเพื่อจะสมทบทุนสร้างหลวงปู่หมุนองค์ใหญ่ ก็มีตามพระบูชาก็ขนาดนี้โยมเจริญพร เพิ่ม ไม่ได้ต้อนรับแขกรุ่นนี้ปีสี่สาม ซึ่งโด่งดังแล้วก็มีคนศรัทธามากราคาก็ แพงพอสมควรจากบรรดาลูกศิษย์ที่ปัจจัยน้อยเราก็ไม่ทำมาทำรุ่น รุ่นรวยเบิกฟ้าซึ่งจะถอดแบบออกมาจากรวยทันใจเมื่อปีสี่สามซึ่งมันเป็นปิดตาลักษณะ พิมพ์เดียวกันแต่ว่าจุดแตกต่างก็คือจะมีเม็ดยาเล็กๆหลวงปู่ฝังด้านหลังของพระปิดตา รวยทันใจสองบางคนก็เรียกรวยทันใจสองจะมีมีทองคำเงิน ทองฝาบาทแล้วก็ทองแดง ฝังด้านหลัง ชุดกรรมการเนี่ยจะมีสี่สี่องค์ เจริญพร
ผมไปจู่โจมไปแล้วครับเขาคิชฌกูฏและทำให้ผมหายปวดหายเมื่อยก็ น้ำมันของหลวงพ่อเขียนนะครับสูตรดั้งเดิมนะครับเจ้านายหายปวดหายเมื่อยสบายครับขึ้นเขาคล่องตัวเลยครับ